ในวันที่ 19 ธันวาคมที่ผ่านมา น้องอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้ไปถ่ายทำการแสดง เล่นเป็นนางเอกในมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ล่าสุดของวัดศิวดล ชื่อเพลงว่าเอาบ่สิเป็นแฟนให้ โดยจะมีกำหนดการปล่อยตัวเพลง ในวันที่ 24 ธันวาคมนี้ เวลา 9 โมงเช้า และทางวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็ได้ปล่อยภาพและวิดีโอเบื้องหลังการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอ เอาบ่สิเป็นแฟนให้ นั่นจึงทำให้มีแฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งท่านหนึ่ง รู้สึกไม่พอใจที่บอสโจ ปล่อยให้น้องอุ๋งอิ๋งเล่นบทคู่รักถึงเนื้อถึงตัว โดยในบทน้องอุ๋งอิ๋งจะต้องมีบทกุ๊กกิ๊กถึงเนื้อถึงตัวจับมือกับพระเอก ซึ่งได้แก่ต้าวหยองจากระเบียบวาทศิลป์ ณัฐสุรศักดิ์จากข้าวสารแลนด์ และครูชินจังจากแสงทองฟินแลนด์ ด้วยความที่แฟนคลับท่านนี้ ห่วงน้องอุ๋งอิ๋งหนักมาก จึงแสดงความคิดเห็นว่าไม่ปลื้มข้อความที่โพสต์ประมาณว่าบอสโจได้พิจารณาบทก่อนหรือไม่ ว่าน้องต้องมาแสดงอะไรบ้าง และประกาศชัดเลยว่า ห้ามอุ๋งอิ๋งมีแฟน ห้ามจับจิ้นกับใคร ห้ามเล่นบทถูกเนื้อถึงตัว แสดงความรักพระเอกนางเอก เหมือนเอาน้องมาเสี่ยงกับการมีแฟน ทางด้านแม่หมีพูแฟนคลับ FC ตัวยง ที่เป็นแฟนคลับกลุ่มแรกๆที่ตามน้องอุ๋งอิ๋งมาจนถึงทุกวันนี้ ก็ได้ออกมาโพสต์เตือนแฟนคลับท่านนี้ประมาณว่า ในฐานะ FC ตัวยง และในฐานะคนที่รู้จักน้องอุ๋งอิ๋งมาประมาณหนึ่ง ขอให้ท่านอื่นๆ รับรู้รับทราบไว้นะคะว่า แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งต้องไม่ก้าวก่ายในเรื่องของงาน เนื้องาน ส่วนคนที่รักและห่วงน้องก็ไม่ใช่เรื่องผิด แต่อยากให้รักและห่วงน้องแบบมีขอบเขตนะคะ ในความคิดเห็นของช่องหอสมุดเสียง ก็เห็นด้วยกับความคิดเห็นของแม่หมีพูนะคะ เพราะมันก็เป็นเรื่องที่ดีที่เรารักน้อง และพร้อมจะสนับสนุนผลงานของน้องอุ๋งอิ๋ง และการที่น้องทำอะไรที่นอกเหนือจากการร้องเพลง มันก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ทำให้น้องเติบโตไปอีกขั้นหนึ่ง และทำให้น้องอุ๋งอิ๋งมีความสามารถรอบด้านและเก่งขึ้นไปอีกค่ะ ไม่ว่าน้องจะมีผลงานอะไร เราแฟนคลับ FC ก็ควรสนับสนุนน้องค่ะ เราในฐานะที่เป็น FC ของน้อง เราไม่ควรไปกำหนดกฎเกณฑ์ว่าน้องควรทำอะไรตามใจเรา อันนี้ห้ามทำ อันนี้ทำได้ เพราะเราไม่ใช่เจ้าชีวิตของน้อง น้องอุ๋งอิ๋งควรมีอิสระและมีความสุขกับการใช้ชีวิตนะคะ